สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนในยามบ่ายนะคะ บังเอิญว่า ได้เข้าไปใน Facebook นะคะแล้วก็ได้เห็น ฟีดข่าวนะคะของ ประชาชนคนธรรมดาเนี่ยแหละที่เขามีการโพสต์ในกลุ่มนะคะแล้วก็มีการร้องเรียนต่อสื่อมวลชนไหมเพราะว่าตอนนี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาที่เขามีการ ออกมาร้องขอความเป็นธรรมอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ผ่านทางด้าน Facebook เนี่ยแหละแล้วเดี๋ยวก็จะมีนักข่าวไปทำข่าวเอง ในลักษณะนี้ก็เช่นกันนะคะก็คือเขาก็ โพสต์ว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าได้รับสินค้าแล้ว แล้วก็ปรากฏว่ามันเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เป็น เตาน่าจะเรียกว่าอะไรเป็นเตาอบหรือยังไงเนี่ยแหละแล้วมันบุบ แต่เขาไม่ได้บอกนะคะว่า มันใช้ได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เขาโฟกัสก็คือเขาบอกว่าคือเคลมไม่ได้ เพราะว่าพอเปิดออกมาแล้วแล้วมันบุบแบบนี้เนี่ย ทางแม่ค้าก็เลยเหมือนกับแบบปฏิเสธความรับผิดชอบ นะว่า เราไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากใครซึ่งคุณไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยไม่ได้มีหลักฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือไม่ขอที่จะเคลมทุกกรณีอะไรแบบนี้ทีนี้เนี่ย คนที่เป็นคนซื้อเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าโหอย่างนี้เซ็งเลยคือ ไม่รู้จะทำยังไงดีคือตัวเองก็พลาดไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเลยเพราะว่าบางคนก็บอกว่า ฟาดเคราะห์นะคะบางคนก็บอกว่า ช่างมันเถอะแค่นี้มันก็ใช้ได้นะ เราเนี่ยเคยสั่ง เตาไฟฟ้ามาใช้ได้รับมาก็บุบแต่มันก็ใช้ได้เนี่ยใช้มา 7-8 ปีเราก็ยังไม่เสียเลยอย่างเงี้ยมันก็ทนใช้ต่อไปเถอะไม่มีอะไรนี่มันแค่บุบข้างนอกจะไปคิดมากทำไม เนี่ยดูก็รู้น่าจะไม่กี่ตังค์อะไรประมาณนี้นะแล้วหลังจากนั้นก็มีการ วิวาทะกันเยอะมากหลายๆกรณี แล้วมันก็มีคน มาแจ้งนะบอกเอ้ยอย่างนี้ต้องเอาเรื่องนะ สามารถที่จะเคลมได้นะ ทีนี้มันก็มีในมุมมองของพ่อค้าแม่ค้าก็มาพูดอย่างนี้นะบอกว่าโอ้โหอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะสมมติเราส่งของดีๆให้คุณน่ะ แล้วคุณไปทำบุบเองแล้วคุณจะมาขอเคลมกับเราก็ไม่ไหวนะมันก็ไม่มีหลักฐานซึ่งพอไม่ได้ฟังแล้ว พูดจริงๆนะมันก็ เหมือนกับว่ามันก็น่าคิดทั้งสองฝ่ายแหละถูกไหมคะสมมติว่า มันเจอพวกแก๊งหัวหมอ มันก็มีสิทธินะมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้เลยว่า ถ้าเกิดไม่มีคลิปหลักฐานเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า มันก็อาจจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ถูกเอาเปรียบก็ได้ ทีนี้เราต้องคิดก่อนนะมันจะมีทั้งหมด3แง่ใช่ไหมคะ3ฝ่ายก็คือพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็ขนส่งแล้วก็ตัวคนรับสินค้า ทีนี้เนี่ยคือมี่มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน ถ้าสมมติเราอยู่ในประเทศที่ มีความคดโกงมีความขี้โกงอยู่ใน กมลสดอย่างเงี้ยมันพูดยากจริงๆนะคือมี่กำลัง ให้คุณเห็นถึง3ฝ่ายว่าสมมติพ่อค้าแม่ค้าเอาของที่ชำรุดใส่แล้วเนี่ยบรรจุลงหีบห่อแล้วก็ ส่งไปหาลูกค้า แล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าได้รับลูกค้าเปิดแล้วก็มีหลักฐานอย่างเงี้ยมันก็สามารถไปเคลมได้ถูกไหมคะทีนี้ถ้าสมมติว่ามันไม่มีหลักฐานเคลมก็คือหมายความว่ายังไงกฎหมายไม่คุ้มครองเหรอมันก็พูดยากแต่นี้เราคิดในนำนองกลับกันสมมติว่าพ่อค้าแม่ค้าหัวหมอเหมือนที่เราเคยได้ยินน่ะสั่ง iPhone แล้วได้ก้อนหินอะไรแบบนี้ก็มีถูกไหมคะเพราะฉะนั้นในเคสนี้เราก็มองว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขี้โกงก็มีนะสมมติว่าเขาถ่าย จะพูดว่ายังไงดีอันนี้ก็เป็นช่องทางในการซิกแซกอีกนะสมมตินะคะว่า เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคืออาจจะถ่ายแบบลวกๆหรือถ่ายเฉพาะด้านบนกล่องที่มันดูสวยงามแต่ว่าจริงๆแล้วข้างล่างอาจจะบุบหรืออาจจะเสียหายหรือถ้าสมมติว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้ก็ยิ่งพูดหนักเลยก็คือเหมือนกับว่ามันก็พูดยากนะเพราะว่ามันต้องทดลองใช้อะเนอะถึงจะรู้ว่า เสียหรือไม่เสียแต่ว่าโอเคใดๆก็แล้วแต่คือที่มี่จะเล่าเนี่ยก็คือ มีพ่อค้าแม่ค้าเขาก็มาพูดไงว่า สมมติว่าถ้าเขาส่งสินค้าดีไป แล้วคนกลางก็คือขนส่ง ทุกวันนี้เรารู้กันอยู่แล้วเนอะในบ้านเมืองเราเนี่ยขนส่งก็อบมากนะคะโยนหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะทำสินค้าชำรุดเพราะฉะนั้นแม่ค้าออนไลน์ก็เหมือนกันเขาก็มองว่าเขาก็ไม่สบายใจนะ สมมติว่า เขาส่งสินค้าดีไปก็อาจจะทำให้มันไปชำรุดตรงขนส่งก็อาจจะไม่ได้หรือถ้าอีกแง่หนึ่งก็คือถ้าสมมติว่า พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยขี้โกงเองก็คือส่งไปทั้งชำรุดเนี่ยแหละก็คือมันมีโอกาสเกิดทั้ง3ฝ่ายเลย ทั้งพ่อค้าแม่ค้าทั้งลูกค้าแล้วก็คนที่เป็นขนส่งด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราตามเข้าไปในเพจนะคะก็มีการเถียงกันเยอะแยะมากมายเลย มีการลงมาร่วมวงทั้งพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ทั้งลูกค้าด้วยซึ่งก็ไม่ยอมกันนะบางคนเขาก็อ้างเลยนะคะว่าเวลาคุณถ่ายคลิปหมาแมวอะไรทั้งหลายแหล่เด็กอะไรทั้งหลายแหล่คุณก็ถ่ายได้คุณก็ถ่ายเป็นวรรคเป็นเวรแต่เพียงแค่การเรียกร้องผลประโยชน์ของตัวเองเนี่ยคุณก็ถ่ายคลิปไว้มันก็ไม่เสียหลายนะ พอไม่ได้ตามอ่านแล้วเนี่ยพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วเนี่ยไม่มีความคิดเห็นเลยนะว่า เหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันสมควรที่จะต้องถ่ายทั้งสองฝ่ายนั่นแหละทีนี้พ่อค้าแม่ค้าหลายๆคนเลยนะคะก็ลงมา ร่วมกันแสดงความคิดเห็นด้วยกันเขาก็พูดในลักษณะแบบนี้แหละว่าสำหรับร้านเขาเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้นะ แล้วเขาเคยเจอลูกค้าหัวหมอลักษณะแบบนี้ว่าเคยมาร้องเรียนว่ามันชำรุดหรืออะไรเงี้ยเขาก็เลยงัดหลักฐานด้วยการเอา ไอ้ คลิปอันเนี้ยส่งให้ดูว่าเขาถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะ ของทุกเคสเลยอะไรเงี้ยจนปรากฏว่าลูกค้านี่คือบล็อกเขาแล้วหนีหายไปเลยอันนี้เห็นไหมคะอันนี้ชัดเจนเลยว่ามันเป็นลักษณะของมิจฉาชีพหรือว่าจงใจที่จะมา หาช่องโหว่ตรงเนี้ยเอาผลประโยชน์ ทีนี้นี่ถึงได้พูดไงว่าเห็นไหมคะถ้าเราพิจารณาหลายๆเคสที่มีเล่าให้ฟังมาเนี่ยคือมันล้วนแล้วแต่ทุกคนต้องปกป้อง สิทธิของตัวเองหรือว่าไม่ ให้ใครมาเอาเปรียบ ทีนี้ในแง่ของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็เหมือนกันถ้ามีไว้มันก็ดีมันสามารถที่จะยืนยันได้ไงสมมตินะคะสมมติว่ามีจำลองสถานการณ์ว่า สมมติว่าคุณเคเป็นลูกค้า สั่งอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยสั่งตู้สั่งอะไรเงี้ยแล้วพอไปเปิดปุ๊บถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยตอนที่เปิดพอเปิดออกมาปุ๊บก็เห็นเลยว่ามันแตกหัก ถูกไหมคะแตกหักเลยอ่ะใช้ต่อไม่ได้ก็เลยร้องเรียนไปที่พ่อค้าแม่ค้า ทีนี้พอร้องเรียนไปที่พ่อค้าแม่ค้าสมมตินะคะว่าตอนที่ส่งตอนที่บรรจุลงไปเนี่ยเขาไม่ได้บันทึกคลิป ก็ไม่มีหลักฐานยืนยันสิอ้าวก็แย่สิถูกไหมคะก็กลายเป็นว่าพ่อค้าแม่ค้าต้องเคลมให้เขาหรือเปล่า แต่ ในทำนองเดียวกัน ถ้าสมมติว่าพ่อค้าแม่ค้ามีการบันทึกคลิปเอาไว้ปุ๊บ สามารถยืนยันได้เลยคุณเคไหนของคุณชำรุดนี่ผมก็มีหลักฐานของผมวันเวลาที่ผมส่งให้กับคุณนี่ก็คือเป็นสินค้าที่มีคุณภาพตามปกติเลยถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าต้องไปไล่บี้กับทางขนส่งแล้วเห็นไหมคะว่าเหมือนกับว่ามันจะมีหลักฐานทั้งสองฝ่ายอันนี้มี่ก็คิดว่าจริงๆแล้วอะ เหมือนกับว่าเราอยู่ในประเทศและ ในประเทศที่มันเต็มไปด้วยมิจฉาชีพอะ เป็นประเทศที่เต็มไปด้วยคนที่จ้องจะอาศัยช่องโหว่เอารัดเอาเปรียบเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า มี่ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะแต่เข้าใจเลยว่ามันการที่พ่อค้าแม่ค้าจะผลักภาระโดยที่ว่าถ้าไม่มีคลิปคุณไม่สามารถที่จะมาดำเนินคดีได้อะไรเงี้ยมันเราก็ไม่เห็นด้วยนะแต่ว่าถ้าพิจารณาให้ถ่องแท้แล้วอะอย่างที่มี่ได้พูดไงว่าถ้าทุกฝ่ายแม่งเป็นมิจฉาชีพกันหมดนี่ก็แย่เหมือนกันนะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีคลิปเอาไว้ปกป้องตัวเราเองไม่ว่าจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นการอุ่นใจแล้วก็เป็นการ เหมือนกับแบบทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ไปเอาเปรียบเขานะแต่ว่าใดๆนะคะมี่ก็อยากจะ รายงานในเรื่องของข้อมูลเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้มี่เคยได้ฟังมา นานแล้วแหละแต่ว่า เผอิญว่านะคะไปประจวบเหมาะกับเมื่อสักครู่นี้ที่มี่ได้ไปเจอใน Facebook ของตัวเองเนาะที่เขามีการพูดคุยกันในแง่ของผู้บริโภคก็เลยมีความรู้สึกถ้างั้นเราก็ควรที่จะทำ คลิปสั้นนะคะให้ทุกคนได้รับทราบ ในเรื่องของกฎหมายอันนี้ใครนะที่สั่งของออนไลน์บ่อยๆใครที่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะชอบช้อปปิ้งหรือว่า เคยสั่งของให้คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยก็ให้รับทราบข้อมูลอันนี้ไว้ก็เป็นการดีนะเพื่อเป็นการปกป้องตัวเองด้วยแล้วก็จะได้รู้เท่าทันเนาะถ้าสมมติว่าเราไปเจอพวกพ่อค้าแม่ค้าเอาเปรียบอันนี้ก็ไม่ดีนะเพราะว่านี่ก็เคยเห็นนะมีคนพูดในลักษณะแบบนี้คือพอไม่มีคลิปอะไรแล้ว คือแม่ค้าบล็อกไปเลยก็มีหรือว่า ไม่รับผิดชอบอะไรเลยไม่เจรจาไม่อะไรเลยอย่างนี้เนี่ยเราก็สามารถอนุมานได้นะว่าเหมือนกับพ่อค้าแม่ค้าไร้ความรับผิดชอบปัดความรับผิดชอบอันนี้เราก็ไม่เห็นด้วยนะถึงแม้ว่าคุณไม่มีคลิปคุณก็สามารถที่จะร้องเรียนได้เห็นไหมคะอันนี้คือเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็ถ้าเราศึกษาไว้มันก็ถือว่าเป็นการดีปกป้องตัวเอง เรามาดูนะคะบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ต้องอ่าน แจ้งลูกค้าถ่ายคลิปก่อนที่จะแกะพัสดุอาจจะกลายเป็นโมฆะ ในขณะที่ว่ามี่ลองไป search ในอินเทอร์เน็ตคุณเชื่อไหมคะว่ามันจะมีพวก Lazada Shopee อะไรเงี้ยเขาทำ เป็นสติกเกอร์อย่างเงี้ยขายเลยนะคะขายให้พ่อค้าแม่ค้าซื้อไปติดไงเห็นไหมคะว่ามัน เหมือนกับว่าเราอะต้องรู้ทางด้านกฎหมายแล้วถึงจะไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะเราก็มาดูกันจ้ะ เขาบอกว่าในวันที่ 21 ธันวาคม 2565 ทนายเกิดผลแก้วเกิดได้ระบุผ่านทางด้าน Facebook ของตัวเองบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าส่งสินค้าให้ลูกค้ามีการติดสติกเกอร์หน้ากล่องพัสดุว่า กรุณาถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องพัสดุเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการเคลมสินค้า ไม่มีหลักฐานงดเคลมทุกกรณี ปรากฏว่าคดีที่ศาลจังหวัดอุดรธานีคดีหนึ่งผู้ซื้อสินค้ารับสินค้าไว้แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน เมื่อเกิดกล่องพัสดุ คือสินค้าเนี่ยมีการชำรุดในขณะที่เปิดออกมาแล้วก็เลยขอคืนสินค้าแต่ผู้ขายนั้นปฏิเสธ เพราะผู้ซื้อนั้นไม่ได้มีการถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานในขณะ รับสินค้าหรือว่าแกะสินค้า ลูกค้าจึงได้นำคดีนี้มาฟ้อง เป็นคดีของผู้บริโภคศาลชั้นต้นในจังหวัดอุดรธานีได้พิพากษาว่า ข้อความดังกล่าวนี้ถือเป็นข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรม สัญญาที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นได้เปรียบ คู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งมากเกินสมควร ประกอบกับคู่สัญญานั้นไม่ได้รับความยินยอมในสัญญาตั้งแต่ต้น ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรม ปีพ.ศ. 2540 มาตรา 4 วรรค 3 ข้อตกลงดังกล่าวจึงตกเป็นโมฆะตามมาตรา 11 สิ่งที่ควรกระทำผู้จัดส่งควรถ่ายวิดีโอในขณะแพ็คสินค้า และผู้รับก็ควรถ่ายวิดีโอขณะแกะสินค้า เมื่อมีการชำรุดแตกหักร้านค้าต้องรับผิดชอบในเบื้องต้น และเรียกค่าเสียหายจากผู้ขนส่งมิใช่เป็นการผลักภาระให้กับผู้บริโภคเพียงฝ่ายเดียว ต่อมาก็เป็นเรื่องที่ทางทนายได้เสริมเข้ามา คดีลักษณะนี้เนี่ยในลักษณะการติดประกาศแต่เพียงฝ่ายเดียว เช่น รถหายในห้างโดยห้างติดประกาศว่า รถหายห้างจะไม่รับผิดชอบ ศาลฎีกาเคยพิพากษาไว้ว่าข้อความดังกล่าวเป็นการแสดงเจตนาเพียงฝ่ายเดียว เป็นสัญญาที่ถือได้ว่าไม่เป็นธรรม ถือได้ว่าเป็นโมฆะตามมาตรา 11 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 10570/2557 ส่วนคดีที่ศาลจังหวัดอุดรธานีนั้นยังไม่ถึงที่สุด แต่มีข้อความประกาศในลักษณะคล้ายกับคดี ตามคำพิพากษาในศาลฎีกาที่ 10570/257 จึงสามารถที่จะเชื่อได้ว่าน่าจะพิพากษาให้กับผู้ขายหรือขนส่งรับผิดชอบเช่นกัน อันนี้ก็เป็นโพสต์ของทางทนายเกิดผลแก้วเกิด หลังจากนั้นนะคะก็มีคนเขาเข้าไปสอบถามทนายเนาะบอกว่า ส่วนกรณีของการได้รับสินค้าแล้วไม่ตรงปก ทนายเกิดผลได้แจ้งว่าลักษณะแบบนี้คือเข้าข่ายของการฉ้อโกงไปเลย ส่วนในกรณีที่ทางร้านเนี่ยมีคลิปบรรจุของก่อนที่จะส่งเหมือนที่มีได้แนะนำในช่วงต้นคลิปนะคะทางทนายเกิดผลก็ได้ให้คำแนะนำนะคะ บอกว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องเลย แล้วก็ถ้ามีคลิปแบบนี้จริงเนี่ยก็คือสามารถเอามายืนยันได้เหมือนที่มีได้อธิบายไปช่วงต้นคลิปเลย ก็คือพ่อค้าแม่ค้าก็มีคนรับก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้องเอา2คลิปเนี้ยไปยืนยันแล้วก็ไปไล่บี้ หรือว่าไปเรียกความรับผิดชอบจากพวกขนส่ง เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะมี่ถึงได้อธิบายมายืดยาวเลยว่านี่แหละมันคือมันเป็นสิ่งที่ดีงามอะอย่างบางคนเนี้ยก็เลยพอตอนแรกเนี่ยได้รับฟังเฉพาะในส่วนที่สื่อบางสื่อ เอาไปลงเฉพาะช่วงต้นว่าสัญญานี้เป็นโมฆะนะ ยังไงเนี่ยคือสามารถที่จะเอาผิดกับทางแม่ค้าได้ แต่เห็นไหมคะว่ามันมีซ่อนมากกว่านั้นก็คือ ถ้าสมมติว่าแม่ค้าเขาก็รอบคอบ ก็คือป้องกันตัวเองพอสมควรด้วยการถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ย ก็อาจจะทำให้พวกบรรดามิจฉาชีพ หรือว่าคนที่หัวหมอเนี่ยไม่สมประสงค์ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทนายแนะนำเอาไว้ดีที่สุดเลย ขายสินค้าก็ต้องถ่ายคลิปเอาไว้ก่อนที่จะแพ็คสินค้าเพื่อป้องกันตัวเอง ส่วนคนซื้อได้รับสินค้ามาก็อย่าลืมตั้งกล้องนะคะ ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน ถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมาสองฝ่าย สมมติว่าได้รับความไม่เป็นธรรมก็คือไปร้องเรียนที่ขนส่ง เพื่อให้เขารับผิดชอบอีกทีหนึ่งนั่นนี้ถือว่าเป็นการดีที่สุดเนาะ เพราะว่ามี่เชื่อเลยว่าหลายครั้งหลายหน คนที่ลอยนวลคือใครรู้ไหมคะ ก็คือคนขนส่งเนี่ยแหละ เพราะว่ามีมากมายเลยที่มีคลิปหลุดออกมานะว่าพวกขนส่งไปรษณีย์อะไรพวกนี้โยนสินค้าของลูกค้าเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลย บางคนนี่คือแบบไม่ได้สนใจเลยนะ ว่าเราจะเขียนหน้ากล่องว่ากรุณาอย่าโยนมีของแตกหักมีของที่เป็นแก้วหรืออะไรเขาไม่สนใจ นะคะเขาก็โยน เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะว่า ถ้าสมมติว่าทั้งต้นและหางก็คือทั้งแม่ค้าทั้งคนรับเนี่ยไม่ได้ถ่ายสินค้าไว้อะคือทะเลาะกันตายเลย แล้วก็มานั่งเถียงกันด้วยเรื่องของกฎหมายอันเนี้ย เพราะฉะนั้นนะคะป้องกันไว้ทั้งสองทางดีกว่า เราอย่าให้คนที่ขนส่ง แล้วก็ทำงานอย่างชนิดที่ว่าไม่มีใจในการทำงานนะใช้กำลังใช้มือใช้เท้าทำเหมือนแบบขอไปทีอะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้เขาลอยตัวในการที่ไม่ต้องมารับผิดชอบของ ลูกค้าของพ่อค้าแม่ค้าอะไรเลยทำให้ต้องลูกค้ามานั่งทะเลาะกันเองนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่น่าสนใจมากอย่าลืมนะคะ ช่วยกัน แสดงความคิดเห็นไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์ตรงนี้มาหรือเปล่านะคะ แล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้มีด้วยจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็มาเจอกันในข่าวต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ